ค่ะเดี๋ยวแฟนเคาะหัวเอา
ครับมีผัวแล้ว
บอกให้ตีเตะได้เลยนะ
ครับคุณหมอครับ
อยู่ไหนอะ
อ่าอยู่ในห้องนู้นค่ะ
ห้องนู้น
นี่นี่ห้องห้องเนี่ยเนี่ยคนคนนี้ค่ะตีคนนี้
สารยำซันนี่เอง
ใช่ใช่พอดีบอกให้พี่เอเตกแล้วแต่ว่า
มันมันเลขอดีอะไรอะบอกเลย
สามหนึ่งหนึ่ง
ของมากตีของมากครับอาตี
ตายซะตายซะ
มันไม่มันชื่ออะไรซันนี่เดย์เหรอ
ซันเดย์
ใช่ใช่ไอซันครับ
ไม่มันชื่อมันชื่อมาถึงชื่อซันนี่เดย์หรืออะไร
น่าน่าจะซันนี่เดย์ครับ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บางซัน
บางซันดิ
เปลี่ยนแล้วเปล่า
เออ
บางซัน
ซันนี่เดย์คน
บางซันไก่
ซันนี่เดย์คนใหม่
บางซันไกโตะ
ใครฉีดยาก็ไปลงไปที่ซันเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเขาจะเตะเตะออกเดี๋ยวปั่นเขาเตะมั่ว
ก็ใช่ไงบางซันไกโตะก็นามสกุลพิซันไกโตะ
สามเจ็ดศูนย์ค่ะสามเจ็ดศูนย์
เรียบร้อยมีคนเหม่อเด้อ
ขอบคุณค่ะ
สักพักอาตีไล่ผิดเตะแบนถาวร
โอเค
อ่าเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะคุ้มครองไปส่งถึงหน้าประตูอ่ะอ่ะอ่ะออก
แจ็คปะ
เขาเขาฆ่าหมอในโรงพยาบาล
สวยๆไปด้วยสิ
คะไปไหนอะคะ
ไปส่งก็หน่อย
ไปส่งที่ไหนอะคะ
อ่าเดี๋ยวว่าบอกทางครับไปส่งว่ารถหน่อยครับ
พี่จะขับไหมอะ
ไม่เป็นไรนะไม่ขับหรอกรถลื้อเอาไม่อยากไปก้าวไก่
ไปทางไหนอะ
ครับเลี้ยวซ้าย
ไปกินคุมกันไหมครับหรือว่าไง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกอ่าไม่ไม่ตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงไปรถคันขาวข้างในเห็นไหมข้างขาวข้างใน
ขาว
ข้างในนู้นข้างหลังอะรถเก๋งอะ
ไหนอ่ะ
ซ้ายซ้ายดูดีดูดีลึกๆอ่ะลึก
ๆลึกๆเหรอ
ๆอืมใช่ลึกๆนี่ลึกๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
สายตาสั้นเหรอไม่สายตาสั้นเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้ใส่แว่น
แล้วสั้นขนาดไหนอ่ะท่านพอจะเห็นอ้วไหม
เห็นนะคะ
เห็นชัด
เพราะว่ามันวิงวับมากเลยค่ะ
วิบวับเหรอแล้วชอบคนวิบวับแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวแฟนเคาะหัวเอา
ครับมีผัวแล้ว มีผัวแล้ว เป็นวิธีการ ถ้าอยากรู้ไงถ้าอยากรู้ไง ปลาที่ซ่อมกับอ่าปิ่นโตที่ นู่นก่อนนะเดี๋ยวมา
โอ้โหยังไกล
เออ ไม่ต้องมาโอ้ยหยอก แล้วดูหน้าวัวด้วย ก็จะไปทางไหนดีวะเนี่ย เนื้อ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  จอไอ้ เกือบเกือบเป็นโอกาสอันดีของพวกลือแล้วนะที่แบบ ลุงไม่อยู่และแบบถ้าไม่มีงานนะลือก็รู้ว่าจะไปไหนต้องไหมว่าจะไปเสิร์ฟ service ให้พวกลือหาได้เด็ดเต็มที่เลยแม่เสียดายเนาะ อย่าเศร้าไปนะครับอย่าเศร้าไปนะไว้มีโอกาสนะครับเอาที่มีโอกาสนะ แต่คือตอนนี้ภารกิจเยอะมากเลย ก็เลยไปไม่ได้นะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับชาวชาวทั้งหลาย ชาวววัดทั้งหลาย ขอบคุณครับคุณโจ๊กหมูสี่สิบดาวครับขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่าหญิงครับร่ำรวยเงินทองนะครับขอบคุณมากครับรถครับภารกิจเยอะมากเลยไปไม่ได้หรอก ทิ้งน้องๆไม่ได้ครับทิ้งทีมไม่ได้ เฮ้ยรถลุงปะวะ
แกเจอกันนะ
เจอกัน
เก้าสิบชุด
ตีจนก่อนเพชรฟ้าจะหมดอ่ะ
เออหรือจะขับหรือจะเร่งก็เร่งหรือจะไปก็ไปดีหรือจะขับจอดจอดทำไมวะ <laughs> นี่แหละเอาหมดไอ้ตีเอาหมด ไม่เอามันไม่เอาไม่เอา จริงจังอะไรจริงจัง แกงบ๊อบมันเกินไป หลายๆอย่าง อะไรกันวะน่ะ
ล่าสุดอ่ะแต่ไม่รู้มันไปไหนอ่ะขับมาโชว์ขับมาโชว์อ่ะมันขับมาแถวเนี้ยทางเนี้ย
พี่เติมพี่เติมน้ำมันแป๊บนึงพี่เติมน้ำมันแป๊บนึง คนเพิ่มดาบจริงๆนะได้ครับเดี๋ยวไอ้น้องมาร์กก็เป็นดาบนี่ไง
เอาไว้ก่อนใครถ้ามันไปไวกว่าพี่ก็ให้เขาไปก่อนก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเลย
อะไรมาถึงอะไร
ไม่รีบ ฉลาม
อันนี้ไปไหนนะเซิร์ฟ
พวกมันไปอ่ะพวกมัน
แต่มันตีหนึ่งแล้วนะมาจะไปร้านเสื้อผ้าก็ได้นะ ไปเป็นชุดอะ
ได้เหรอมันเหรอมันพอแล้ว
ตีหนึ่งไง
มันพอแล้วเหรอ
ตีหนึ่งมันจะไปเปลี่ยนชุด
ตีหนึ่งแล้วไปกัน
มันข้างหลังอ่ะ
ที่ไหน
ใช่เหรอทุกตีหนึ่งเลยเหรอ
รถรถรถเจ็ดโลสีเหลือง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไปกาลาดอ่ะ
ไปดิ เฮ้ยตาย แจ็ค
ครับ
นี่ไงสีเหลือง
เดี๋ยวมามีรถมาแล้ว
เจ้ย
ตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย
แล้วมันยิงเพื่อน
หลบกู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 
อย่าไปยุ่งกับ
ไม่ต้องวอไม่ต้องวอรออุ้มเลย
เออแทงกันเองแทงกันเอง
เห็นอุ้มมันกว่าเยอะ
อุ้มเลยอุ้มเลยใส่หอยหน่อยดิหอยหน่อยดิพี่อุ้มให้ก็ได้ หอยหน่อยหอยหน่อยมีอาวุธเปล่าหอหน่อย
เพชรอุ้มมันก็เยอะ เพชรอุ้มมันก็เยอะ
หอยหน่อยดิ เฮ้ย
ถุงมินิถุงมิเท
มีถุง
ถุงไปไหนอ่ะ
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
พี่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 มาเนี่ยมาเนี่ยไปเตะศพผมศพผม
อยู่ดีครับอยู่ดีครับ อุ้มศพอุ้มศพเพื่อนเท่านั้นนะ
ครับมีเพื่อน
ใส่ถุงแล้วใส่ถุงแล้วใส่ถุงแล้ว
คันนู้นคันนู้นคันนู้นคันมาช่วยไอ้คันนู้นน่ะคันมาช่วยคันนู้นน่ะตามไปดินู่นน่ะนู่นน่ะอยู่ขึ้นมา
ไม่ห่วงครับว่ามีสิทธิ์โดนจับครับโอ้ไม่เหมือนไอ้บ๊อบครับที่แม่งไม่มีสิทธิ์โดนจับเลย ผมไม่มีสิทธิ์โดนจับแน่นอนครับไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหน
เรื่องอะไรอ่ะอย่าดิ
รถไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ก็อยากมีรถตำรวจอยู่เนาะรถตำรวจนั่งเร็วมากอยากได้รถตำรวจจัง ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวและเธอจะชอบไหมนะ ลืมไปว่าอาดัมสองแม่ง ไม่สันทัดต่อการแบบเนี้ยต่อดินดินแบบเนี้ย